Unbox ไม้อวบน้ำ EP 5 นะครับ แป๊บเดียวเนี่ยมาถึง EP 5 กันแล้วนะครับทุกคน ก็มาเริ่มแกะกันเลยนะครับ เป็นเมล็ดนะครับ เมล็ดที่ผม F มาครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเมล็ดของ Pachypodium rosulatum sub makayense นะครับ หรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็น Pachypodium makayense ก็ได้นะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Pachypodium ที่เขาแบบ มีฟอร์มเป็นไม้พุ่มนะครับ ตามสปีชีส์ของ rosulatum นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความกระชับมากกว่า rosulatum ปกติ จากที่ผมหาข้อมูลมานะครับ เจ้า makayense ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีโขดที่ใหญ่ประมาณ 25 เซนนะ แล้วก็สูงประมาณ 30 เซน หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะแตกกิ่งก้านออกมาเรื่อยๆนะครับ ตามแนวราบนะ ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ผมว่าไม่ค่อยเห็นในตลาด แล้วก็ น่าสนใจมากเลยนะสำหรับ makayense ตัวนี้นะ เพิ่มเติมข้อมูลอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เจ้า makayense ตัวนี้เนี่ย ตอนไป research ข้อมูลมาเนี่ยก็พบว่าเขาเนี่ยกระจายพันธุ์อยู่บนเทือกเขา Makay ซึ่งอยู่ตั้งแต่ตอนกลางแล้วก็ตอนใต้ของมาดากัสการ์นะครับ ไปเรามาเริ่มเพาะเมล็ดเขากันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับกระถางปลูกเนี่ยผมก็ ช่วงล่างสุดเนี่ยก็จะรองด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ 02 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าวัสดุปลูกเนี่ยผมก็มีการปรับเปลี่ยนสูตรประจำอยู่แล้ว เปลี่ยนบ่อยมาก อย่างสูตรนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ให้ ตามนี้นะครับ ก็แคปหน้าจอลองไปเพาะกันดูได้นะ แต่ว่าผมยังไม่เคยใช้นะ แค่ลองทดสอบดูนะครับผม ส่วนด้านบนนี้เนี่ยผมก็โรยด้วยดินญี่ปุ่นนะครับ พอโรยเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็โชยน้ำนะครับ ให้ดินเขาเกาะกันแน่นแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวเมล็ดเขาเนี่ยหยอด ใส่หลุมนะครับ ที่ทำด้วยฟอร์เซปนะ หยอดเสร็จแล้วก็กบ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปโชยน้ำรดน้ำให้ตัว วัสดุปลูกเนี่ยมันเกาะเข้ากับตัวเมล็ดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปรดน้ำกัน วิธีการเพาะเมล็ด Pachypodium ก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคนก็จะคล้ายๆกับไม้อวบน้ำชนิดอื่นๆแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับไม้อวบน้ำนะครับยังไงฝากติดตาม Kitti's Nursery ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า เอ้ยไม่ใช่ แล้วเจอกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ 30-31 สิงหาคมนี้ครับ ไว้เจอกันที่นั่นนะครับ บ๊ายบาย